จบหนึ่งทริปของระหว่างการเดินทางในครั้งนี้เนาะจากนครหลวงเวียงจันทน์มาที่เมืองไซแขวงอุดมไซภูหญ้าคาหลัก 32 เป็นอีกหนึ่งทริปของการเดินทางที่ว่าใช้เวลา ในการเดินทางไล่เลี่ยเลยเนาะ2 คืน 3 วันนั่นเองเนาะ และมื้อนี้พวกเราก็จะเดินทางกลับนั่นอีคือภาพบรรยากาศระหว่างของการเดินทางลงจากจุดชมวิวเนาะบรรยากาศตอนนี้มันเปลี่ยนเวลา 10 โมงแล้วทุกท่านเนาะก็จะเห็นว่ายังมีหมอก อยู่ ยังปกคลุมอยู่เลยเนาะอันนี้คือเป็นจุดที่สูงเลยทุกท่านนะสังเกตดูเนาะ ลมหมอก เอา นี่แหละทุกท่านอันนี้ก็คือธรรมชาติเนาะที่ยังให้เราได้เห็นในบ้านเราทุกคนจะเห็นว่ามันเปียกไปตามสายทางด้วยบ้านสายฝนได้เนาะ ได้ยินว่าทุกคนลม จุดนี้ทุกท่าน จะยังจะเห็นว่าลักษณะของธรรมชาติมันก็ยังงาม ให้เราได้เห็น ระหว่างทาง เป็นเอิ้นว่าความดิบ ความที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเนาะก็คือหากว่าท่านใดได้ชมในวิดีโอผ่านมาที่ได้เห็นว่า จุดนั้นเนาะ มันเป็นจุดที่ว่างามแล้วก็เป็นวิวที่สวยงามต่างแต่ว่า ใช้เวลารอท่าให้ท้องฟ้าเปิดเนาะให้เห็นทะเลหมอกสุดท้ายก็บ่เห็นทะเลหมอกเนาะก็จะเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้เลยในมาครั้งนี้ก็รู้สึกเสียดายอยู่บ่ได้เห็นทะเลหมอกเลยเนาะเห็นแต่หมอกแบบนี้เนาะทะเลหมอกก็หมายความว่าหมอกที่ มันจะอยู่ลุ่มของ จุดที่เขาอยู่สูงสุดเนาะมันก็จะเป็นสายไปเลยมันจะบ่เป็นหมอกที่ปกคลุมแบบนี้โอ้ ทุกท่าน เบิ่งแม่พุ่นเนาะ หมอก พูดเลย แหนมทางนั้นลุ่มก็ยังบ่เห็นอีหยังเลยเนาะตอนนี้ นี่พอเขาย่างขึ้นมาก็2 กิโลเมตร ย่างขึ้นมาจากจุด สตาร์ทเนาะจุดที่เพิ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดเป็นรีสอร์ทอยู่ภูหญ้าคาปัจจุบันนี้แม่นเพิ่นกำลังมีการพัฒนาทุกท่าน ก็ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาและปรับปรุงในสถานที่ที่พักร้านอาหารเนาะสำหรับนักแขกนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมสำหรับผู้คนที่จะมาเปิดประสบการณ์ในการย่าง แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาสามารถขึ้นมาได้คือกันเนาะเพิ่นก็อนุญาตเขาขึ้นมาได้คือกันถ้าเขาอยากจะขึ้นมา ว้า เบิ่งสาย หมอกไหลทุกท่าน พูดเลยเนาะ ยอดหลาย โดย เป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าย่างป่าแล้วมาเห็นวิวแบบนี้ทุกท่าน ที่ผ่านมาก็เห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้งดงามขนาดนี้ งามหลาย เนาะ โอ้โหเป็นจนหยดน้ำพุ่นแล้วท่าน ตอนมาใช้เวลา2 ชั่วโมง 40 ปลายนาที ขากลับ
ป๋า เขาเจ้าเอิ้นมอกนะมันหนาว
มอด
เออ แม่นอโยนเห็นแล้วว่าปลามอสน่ะ
นี่ อันนี้ก็แม่นเนาะ
ปลามอส
เป็นมอด จุดที่แบบว่า
เป็นมอสเขียวส่วนอันมอสน้อยคือ
มันเป็นอากาศที่ว่าเย็นซุ่มตลอดปี
ผู้ไฟดาวหันงามเป็นสีแดง
มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนขึ้นลงขึ้นลง
โอ้คือปวดขาไวใช่ปะ ยกขาขึ้นเลย
อ๋อ ทุกท่านได้ชมวิว เอาดิทุกท่าน งามบ่ นี่เห็นเฟื่อเห็น หมอกไหลเลย ดูดอกไหลพัดใส่กับอัน ต้นไม้ งาม ป่ามอส
ก็หอม
หมอก เพราะว่ามันอยู่จุดสูง โอ้โหพูดนะ ไหลมาพูดนักทาน หมอก คิดว่า อยู่รอท่าประมาณสัก9 โมงก่อนเช้าเนาะอาจจะท้องฟ้าเปิดเราจะเห็นทะเลหมอก สุดท้ายแล้วเนาะ ถ้าจะฮอด10 โมง ทะเลยังบ่ หมอกก็ยังบ่เห็นท้องฟ้าก็บ่เปิดก็เลยตัดสินใจพากันลง ถือว่ามาในครั้งนี้เฟลหน่อยนึงเนาะ บ่เห็นทะเลหมอก มีดอกดอกอันนี้งามเลยน้องทานนี่ งามงาม <laughs> หมอก บ้านเรามีหมอก ต่างประเทศนะเพิ่นอยู่ทั้งประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นบ่ว่าจะเป็นแคนาดา หรือว่าอยู่อเมริกาเนาะโซนที่ อากาศหนาวเย็นอากาศติดลบเนาะเพิ่นอาจจะเห็นหิมะตก แต่ว่าอยู่ลาวเรา ทางภาคเหนือเนาะก็จะเห็นสายหมอกนั่นเอง นี่ก็งาม อู้ทุกท่าน เย็นสบายเนาะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นป่าหญ้าคา ต้นไม้พืชนานาพันธุ์ แวะพักเซาแวะถ่ายภาพ ระหว่างทางไป เป็นจังไดหอบเราอะ
ฮ้อนว่าซ่าน
หอบนี่ดีก็โอ้ซันต้าไอ้นุ่งแบบนี้กลับเลยบ่
ถ้าไปเปลี่ยนอยู่ประตู
สวรรค์นี่อีกจุดหนึ่งเนาะที่เห็นเป็นปลามอดอยู่ข้างป่าไม้ที่เรียกว่าถือกับอากาศเย็นแล้วก็ถือกับเรียกว่าความชุ่มตลอดทั้งปีก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เกิดเป็นไข่เกิดติดตามต้นไม้เย็นคักเย็นแน่ถ้าท่านใดจะมาสัมผัสกับความเย็นกับอากาศแบบอันนี้เนาะมาได้นะท่านเนาะอยู่ที่เมืองไซแขวงอุดมไซทางลงขึ้นขึ้นลงลง
ทางนี้แบบสัตว์เนี่ย
มันจะเป็นทางของเขามาอ๋อแนมจะไม่เห็นทางหนาวเนาะพูดจะเห็นเลย
คนระวัง
อะไรขึ้นโอ้ป่านควันอันจุดอันฟ้าจุดฟืนจุดขี้เหงื่อเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นหมอก
ราคากำนักง่าย
นี่มาเจอปลามอสอีกหนึ่งจุดอุ้ยข่อยสิทะลืดบ่นี่อุ้ย
ระวังระวัง ไว้อย่าลงมา
มันต้องแถลงลงเลยดิ
รับมันกลับมาปวดอีแบบนี้สันตาไหม
ไปได้อันนั้นก็คล้ายกับหัวงูกันนั่นน่ะหางแต่หางรวมครับ <laughs> ใกล้ๆกันเลยไปเบิ่งทางด้านลุ่ม
โอ้ยทางนี้ทางนี้ก็
ด้านลุ่มด้านลุ่มป้าตัวนั้นงามด้วยนะ
แม่นแต่ขึ้นไปยังขึ้นได้
อันนี้จะสังเกตเห็นยายวนพูดเนาะอยู่หน้าผาทุกท่านเป็นหินเนี่ยบ่มันถืออากาศเย็นหลายทางจุดนั้นอันนี้คือความสวยงามแล้วก็มหัศจรรย์ระหว่างทางนี่ดอกไม้ก็เห็นนี่ดอกไม้ก็มีมีดอกไม้ระหว่างทางมีหัวงูทุกท่านอีกหนึ่งหัวระหว่างทางให้กันอยู่ได้เนาะนี่ทุกท่านจุดนี้เอง <laughs> อากาศเย็นอารมณ์สบายๆเนาะค่อยๆย่างลงไปตามบรรยากาศนี้นี่เลยนี่เลยเป็นป่าที่ว่าถืออายเย็นแล้วก็จุดนี้ดีคือกันที่เห็นอันนี้ทางลงสังเกตเบื้องทางลงขึ้นมาก็แบบนี้เลยเนาะตอนขึ้นมาทางเดียวกันเลยมันนี่ลงแบบจึ๊บจึ๊บอึบ โอ้ กระเป๋าเถื่อดินดังควักควัก อ๋อมันต่ำ มีจุดนี้จุดเดียวที่ว่าค่อยแบบนี้ชันแบบนี้เนาะ ที่บ่อนอื่นมันก็จะเป็นเนินๆลงไปเลย อ้าวขอลงทิศทางใหม่ซะเนาะทิศทางนั้นบ่ได้ขาก็สั้นๆอ๋อนี่ผ่าน เห็นบ่อันเนาะ มันเกิดเป็นไค เกิดเป็นไคตามหน้าผาไปเลยพูดเลย นี่ดี งามงาม คุ้มค่าสุดแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังแคนที่ว่าบ่ได้ย่างไกลยังดีเนาะ ย่างเพียงแต่2 กิโลนี่ทุกท่าน นี่
ตอนใส่ขึ้นมาถ่าย ใส่แบบไปนั่งมืดๆบนมันแบบกล้องแบบเลน นั่งงาม
งามบ่ทุกท่านเขาเจ้าว่างามเด้ถ้าเราเบิ่งด้วยอันภาพด้วยสายตา เบิ่งผ่านกล้องมันอาจจะบ่ปานใดอาจจะเรื่องด้วยสีเรื่องอันนั้นไปเนาะแต่ว่าเบิ่งด้วยคุณภาพอันนี้มันจะงาม ก็คือวิวระหว่างทางเป็น เหมือนว่าเรากำลัง ผ่านอีกจุดหนึ่งไปผ่านอีกจุดหนึ่งนี่ งามไปประมาณนี้ให้พาได้ชม ทางฝากนั้นก็เช่นกัน อันนี้มันอยู่ที่เมืองไซแขวงอุดมไซเด้อ บ่ได้อยู่วังเวียงบ่ได้อยู่ลาวใต้เนาะ อยู่ เหนือลาวเหนือเลย การเดินทางมาดิเนาะก็มาด้วย1รถโดยสาร2สายการบินเพราะว่าอยู่อุดมไซนี่เพิ่นมีสนามบินของเพิ่นเนาะอยู่ใจกลางเมืองเลย3แม่นเฮามาด้วยเส้นทางรถไฟลาวจีนออกมาจากนครหลวงเวียงจันทน์มาที่นี้เนาะมาที่นี่แหละเนาะก็คือมาที่เมืองไซนี่ถ้าว่าเป็นขบวนรถไฟ EMU เนาะก็จะใช้เวลา2ชั่วโมง40ปลายนาทีหากว่าเป็นรถไฟที่เป็นขบวนธรรมดาเนาะใช้เวลา4ชั่วโมง ว้าว ทุกท่าน เห็นน้ำบ่ พูดเนาะจุดแคมป์ที่พวกข้าพเจ้าอ่านขึ้นมาที่พวกเขาพากันขึ้นมาเนาะพูดเลยเนาะ อันนี้ก็คือจะแมน หมอก ไหล เห็นบ่ ความสวยงาม นี่เนาะอันนี้ธรรมชาตินี่ข้างหน้าอันนี้ก็คือกันจะเป็นหน้าผาในส่วนนี้นี่ ขึ้นมานี่อันนี้คือจุดที่เขาย่างออกมาเมื่อกี้นี่ ให้ประมาณนี้เลย งามหลาย ไปย่างต่อเป้าหมายก็คือมันมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ที่อยากจะนำเสนอ มันจะเป็นก้อนหิน2ก้อนที่เฮียงกันแล้วมันจะจุ่มกันอยู่แล้วก็มีก้อนน้อยๆหลายๆก้อน เพิ่นเอิ้น อยู่ในนี้เนาะ เพิ่นตั้งชื่อให้ว่าเป็นอัน ประตูสวรรค์ จะอยู่ทางด้านลุ่มพุ่นเนาะทางด้านที่ขึ้นมาพุ่นเดี๋ยวจะพาท่านไปเบิ่งเด้อ อันนี้ก็คือเก็บภาพบรรยากาศในส่วนขากลับเนาะในช่วงตอนเช้าเพราะว่าตอนกลางมื้อสวยยังก็จะเป็นอีกแบบนึง ที่เดินทางมาเนาะมันจะมีแสงแดดอันนี้เป็นช่วงตอนเช้าจะบ่มีแสงแดด อ๋อนั่นๆพวกท่านเห็นบ่ พูดเนาะ มอส เห็นบ่ ตามกิ่งไม้ ตามมันต้นไม้ต่างๆ เต็มไปหมดเลยอันก็แม่น พูดทั้งหลายเนาะ พูดทั้งหลายเลย อัน งามงนหินต่างๆหลายๆ นี่ก็เช่นกันเนาะ จะมีอีกต้นไม้ต้นหนึ่งที่ว่าใหญ่เลยอยู่ทางขึ้นมา ใหญ่งามเลยแหละเนาะ สองคนอุ้ม สามคนกอดเนาะ ธรรมชาติ งามเนาะทุกท่านมันจะเป็นย่อย ให้เราได้เห็น เป็นย่อยเป็นย่อย อ๋อเปียก <laughs> คือฝนตกเนาะสังเกตเบื้องค่ายคือกับฝนตกมันสิซุ่มๆมันซุ่มด้วยอายหมอกรู้สึกว่าหมอกหลายอีหลีดอกมื้อนี้ ใกล้เพิ่นบอกว่าบางมื้อนี่หันหมอกมันบ่หลายปานนี้เนาะเราจะเห็นเป็นทะเลหมอกไปมื้อนี้หันหมอกหลายอีหลีเพิ่นว่า พอตั้งแต่ช่วงหัวเดึกเลย 7-8 โมงจะเห็นมีหมอกมาละในช่วงนั้น นี่วิวระหว่างทาง อ้ามปุ่นอันนั้นมันจะ บ่ได้ไปทางจุดนั้นเนาะเราบ่ได้ไปทางจุดนั้นที่ย่างมาก็คือจะย่างไปแหละว่าย่างอ้อมตามสายภูไปเลยลงฮอดพูนเนาะจุดพูน อันย่างมายังฮอดครึ่งหนึ่งซ้ำเนาะตอนนี้ก็เลย อันนี้ มันจะเป็นเพราะว่าเพิ่นสัมปทานแล้วเพิ่นก็ได้มีการปรับปรุง ในเรื่องของเส้นทางที่ขึ้นมา และปัจจุบันนี้ทางด้านลุ่มเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ด เป็นร้านอาหารแล้วก็เฮ็ดเป็นโฮมสเตย์อยู่ ในปัจจุบันนี้ อากาศเย็น ย่างไปย่างมาเหรอเหงื่อออก ฮ้อนเอาซื่อๆเนาะ อุ้ยเกือบตก งาม ระยะทาง2 กิโลเมตรกับบ่ไกลเนาะสำหรับผู้ที่ในเรื่องมักในการย่างป่ามักในเรื่องการ เอิ้นว่า ผจญภัยแบบนี้นะ ก็บ่ไกล เอาว่า ตามมัน ต้นไม้ต่างๆแบบนี้ ระหว่างทางได้ทุกทาง ความสวยงามของระหว่างทางเราจะได้ยินเสียงนก เสียงสัตว์ป่า เสียงใบไม้ เสียงฟ้าลมสีกัน ลงมาละ ลงมาจากจุดที่เอิ้นว่าเป็นโงนหิน จากนี้ไปมันก็จะเป็นทางยางแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นป่าแบบนี้ บ่ต้องย่านหลงเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นทางให้เฮาแล้ว เฮาย่างมีแต่ย่างตามทางไปเลยเนาะ ห้ามออกแนวทางเท่านั้นเอง ต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นอยู่ระหว่างทาง อายุนี่ก็จะกว่าสัวคนผู้ใดทุกท่านเนาะ จากการสันนิษฐานเบื้องลักษณะของข้าพเจ้าด้วยความรู้สึกเด้อ 50 ขึ้นเมือเนาะ อายุ 50 ปีขึ้นมาสำหรับต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่เด้ สองคนโอบ ถามว่าเป็นคนใหญ่เนาะ หุ่ม ถามว่าคนน้อยก็3คน สำหรับต้นไม้ต้นนี้ อันยางไปก็เป็นป่าไผ่ไปเลย <laughs> พอดีท่าน จนสุดพุ่นแหละ จนสุด อีกภูหน่อยนึง ต้นไม้ใหญ่ก็ยังเห็นหลายอยู่ในผืนป่าแห่งนี้ ยังสังเกตเห็นเนาะ จุดนี้เป็นต้นไม้ใหญ่เป็นเขตที่ว่าได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงสัตว์ป่าหลาย ฟังเสียง แท้จริงตอนนี้หั่นนะ 10 โมงเลยนะทุกท่าน 10 โมง 40 นาที เกือบสวยแล้วล่ะนะ ถามว่าสัตว์บ้านเฮาใครทางเจ้าค่อยอะไร แต่บ่มีแสงแดดอยู่นี่ <laughs> แต่พื้นที่อื่นน่ะมีแสงแดดเนาะ เพราะอันนี้มันอยู่ในเขตภู เขตป่า เขตอากาศเย็น ขนาดอยู่ในเทศบาลเมือง เมื่อวานนี้ เพราะข้าพเจ้าพักอยู่ในเทศบาลเมือง ออกมาตอน 10 โมง ออกจากตัวเมืองเนาะ เพื่อจะมาบ้านหลัก 32 จุดที่จะขึ้นมานี่ฮะนะ ยังไม่มีแสงแดด เงียบเงียบ ฟังเสียงนก จุ๊บนะ ป่าไผ่ ป้องไผ่กับบ่ได้ป้องใหญ่เด้เนาะ บ่ฮู้ว่าชื่อว่ามันชื่อหยังแต่ว่าเป็นป้องงามๆ นี่ ขนาดน้อยเท่าโป้มือเลย นก ย่างโค้งอีกแล้ว ลงจากภูหน่วยที่พากันตั้งแคมป์อยู่ก็ใช้เวลา 30 ปลายนาทีเนาะมาฮอดจุดนี้ก็คือจะเป็นจุดทางแยกอีกหนึ่งจุด เป็นจุดที่ว่าจะไปหน้าผาที่เป็นประตูสวรรค์เนาะที่ข้าพเจ้าได้เกริ่นไปในต้นคลิปหั่นเอง เพราะว่าจุดที่เฮาขึ้นมามันมีอยู่2เส้นทางทุกท่าน เส้นทางที่มาก็คือทางนี้เนาะตอนเช้าหันแม่นเมื่อวานนี้ตอนแลงหันแม่นไปที่ว่าเจออันหัวพญานาคหรือหัวงูเนาะแม่นเส้นทางเส้นนี้เส้นทางเส้นนี้ก็คือจะไปประตูไปเข้าไปเบิ่งจุดไฮไลท์ก่อนที่จะปิดทริปนี้ นี่ลมฮอดลมที่ท้องฟ้าเปิดทุกท่านจะเห็นแสงแดดเลยฮอดจุดนี้จุดพวกเขาอยู่หันบ่มีแสงแดดมีแต่หมอกล้วนๆเนาะนี่เส้นทางที่เขาจะขึ้นไป
ตั้งตัวนะถ้าบอกให้เขาไปนะ
<laughs> อยากให้เขามาอีกเทื่อนึงตี้นี่มันก็จะเป็นเส้นทางขึ้นไปเพราะจะอยู่จุดนั้นเนาะทุกท่านจุดพูดเนาะย่างไปแล้วก็จะลงไปหาจุดรีสอร์ทเพิ่นเลยระหว่างทางอาจจะเป็นป่าหญ้าคา มีก้อนหินใหญ่สลับสับเปลี่ยนกันไป ขึ้นได้แบบนี้เนาะย่างเรียบไป ไก่บ่อ้ายนี่แป๊บเดียวเนาะไปเบิ่งน้ำกัน ได้มาแล้วก็ให้ได้เห็นมาแล้วกัน8ชีวิต จากนครหลวงเวียงจันทน์ไปเลยอึบอึบในเพิ่นเฮ็ดทางขึ้น ให้เฮาย่างขึ้นสบายเนาะโอ้ปวดข้อขาดอกไม้ระหว่างทาง
ตอนนี้หลังจากที่เขา
โอ้
ผิดหวังกับ
ฮะ
จะหาลง
ฮอดแล้วเนาะประตูสวรรค์ที่ข้าพเจ้าได้เกริ่นเอาไว้ในต้นคลิปเราจะพาท่านมาเบิ่งว่าเป็นลักษณะแนวใดก็คือเป็นก้อนหินขนาดใหญ่2ก้อนเนาะที่อยู่ห่างกันระหว่างเครื่องกลางมันก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะมีหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งซ้อนทางด้านนั้นมาขึ้นย่างกับเบิ่งต่อมาเห็นไหมเนาะแต่ว่ามุมทางนั้นลุมพูนก็คือเส้นทางที่มาเพราะเส้นทางเพื่อที่เป็นคันไดย่างอันนี้ขึ้นให้ก็จะสบายเด้เฮ้ฮอดแล้วโอ้งามเนาะดีดี ทางพี่ก็มีก้อนหินหลายหลายหญ้าคานี่ไปชนมาเกี่ยวเอา อันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดชมวิว เอา ขึ้นไปถึงนั่นเห็นวิวฟ้าครับนี่ นี่ โอ้ งามงาม อ๋อ ปุ่มเครื่องก่อนเนาะ ผ่าน เย็นหลาย ถึงนี่ ว้า อู้ดูการเป็นหิน ซ้อนกัน ทางนั้นก็ได้เนาะ ไปอยู่ในจุดนั้นก็ได้ นี่ก็จะเป็นสายภูเห็นภูข้างพูนเลย อันนี้ นี่เนาะ เป็นประตูสวรรค์ ถ้าเขาแนมจากมุมทางขึ้นมาก็จะเป็นเห็นสองอันนี้ แต่ว่าหาจุดนี้ ก็จะเห็นสองอันนี้ ประมาณนี้เลย งามหลายงามหลาย เป็นไฮไลท์เลยเนาะถ้าผู้อยากขึ้นไปฮอดสูงสุดผู้อยากไปนอนแคมป์เนาะนอนอยู่ลุมนอนอยู่รีสอร์ทเพิ่นแล้วขึ้นมาชมวิว อยู่จุดนี้เขาก็เห็นวิวความสวยงามของธรรมชาติได้เช่นกัน เนาะในนะจุดนี้ นี่เลย นี่ขนาดใหญ่เลย เหมือนว่าเขาย่างนี่ทุกท่านความหมายคือเขาย่างข้ามประตู นี่ย่างผ่าน จุดนี้ ออกมาจุดนี้ กระซิบมี ลักษณะประมาณนี้เนาะไอเอิญว่าเป็นประตูสวรรค์เหมือนก็เขาผ่านจากฟากกำหนึ่ง มาอีกฟากกำหนึ่งมาอีกจุดหนึ่ง อึบอึบ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็นมุมนั้นนี่เนาะ พาทุกท่านมาเที่ยวไก่ครั้งนี้อึบ ว้าว มันก็ย่างไปพุ่นได้อีกพูดเนาะทางไปพุ่นอีก จุดชมวิวด้านนั้นอีก นี่เป็นอีกจุดหนึ่ง วันที่จะลงไปก็จะแม่น ลงเรียบหันไป ย่างพอเรียบขึ้นไปเลย อันนี้จะเป็นขากลับเนาะเพราะเขาจะอาจจะย่างเอากระเป๋าก่อน นี่นะทุกท่าน ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะบินโดรนให้ทุกท่านได้เห็นมุม360องศามุมความสวยงาม ของสถานที่ดังกล่าว ผ่าประตูสวรรค์ ในเขตของ ภูหญ้าคารักษาที่2นั่นเองทุกท่าน นี่เนาะอันนี้เบิ่งจากภาพมุม ต่ำเดี๋ยวจะให้ทุกท่านเห็นมุมสูง โอ้ต้นไม้ต้นนั้นผู้ดีงามเนาะเกิดอยู่ในระหว่างกองหิน เป็นดอกไม้ที่สร้างประดับความสวยงามให้กับจุดสถานที่ดังกล่าวมันจะเป็นหินใหญ่ๆประมาณนี้ จ่วยขึ้นไป ทางด้านนี้ก็จะเห็นวิวป่าไม้ทางบ้านเราเห็นสายภูพูนเนาะทุกท่านเอ้ยพูดเลยพูดเลยนะสายภูอ้อมหอบ จุดที่พระข้าพเจ้ามากับพูดเนาะพูดเนาะใส่เขาพูดเลยเนาะพูดเนาะย่างมาข้ามบ่เป็นพูดเลยเนาะข้ามไปพูดเลย อันนี้ทางขึ้นมาทางไล่ขึ้นมา